ก็โปรโมชั่นครับ ก็จะทำคูปอง 10 แถม 1 กลุ่มนักศึกษาลด 15% Delivery 4 แถม 1 สั่ง 10 กล่องขึ้นไปส่งฟรี
นี่คือจะทำอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นตรงนี้
ครับ
ผมดูแล้วของคุณเนี่ยนะ ไม่มีโปรโมชั่นอะไรที่มันโดดเด่นเป็นเอกเลย รัตนเรืองนะฮะ
จริงๆ
หานะฮะหานะฮะเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์มุกนะครับคุณมด
ครับ
เป็นเอก
เขาพูดถึงผู้กำกับหนังภาพยนตร์ชื่อดังในเมืองไทยครับ หลายคนท่านี้มาจากแคนาดาอาจจะยังงงว่าเป็นเอกเป็นใคร
งั้นต่อ
เนี่ย10 จานแถมหนึ่ง
ครับ มีการสแตมป์เป็นสแตมป์
ก็มีผมไปกินที่ไหนเขาก็ตาม
แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเรา2แถม1ก่อนด้วยครับอาจารย์
ซื้อ2แถม1ขายไม่ค่อยดีสิ
ตอนแรกก็แรงนะครับอาจารย์ที่2แถม1
ไม่แรงเลยทำไมยอดขายคุณน้อยจังเลยอ่ะเดือนละเท่าไหร่เนี่ยรายได้เฉลี่ยเท่าไหร่ต่อเดือน
200,000
ประมาณ
200,000วันละ70,000ถึงไหมไม่ถึงด้วยประมาณ6,800ใช่ป่ะ
มากกว่า
มากกว่า
วันอาทิตย์เราปิดครับ
อ่ะไม่บอกนี่ว่า
ลดไป4 วัน
ประมาณวันละประมาณ 7,000 7,500อ่ะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะชื่อเตี๋ยวเหอวันหนึ่งเขาขายต้องวันละ30,000ขายก๋วยเตี๋ยวแสดงว่าคุณขายไม่ดีนะ
เราก็อยากไปตรงนั้นนะครับ
อะไรนะฮะ
ก็อยากจะไปตรงนั้นนะ
ตามแท็กซี่ไปดิ
อาจารย์ครับเขาหมายถึงการเพิ่มยอดขาย ไม่ใช่อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนั้น คนละเรื่องแล้วอาจารย์โอ้
เพราะฉะนั้นเราจึงกำลังจะเพิ่มยอดขายจากทาง Delivery เนี่ยครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์หนึ่ง
Delivery เนี่ยพูดตรงนะของคุณน่ะ
ครับ
ต้องมากินที่ร้านนึงพอจะโอเคนะ คือ Delivery เนี่ยกินเหมือนกับเหมือนเราสั่งอะไรที่มันต้องมีกินไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ แล้วถามว่าเรากลับไปกินอีกครั้งหนึ่งไหมถ้าผมกิน Delivery ครั้งแรกนะผมจะไม่ประทับใจที่จะไปกินร้านคุณนะ คุณต้องมีกลยุทธ์ว่าทำอย่างไรให้คนเอา Delivery คุณ
ถ้าเกิดสมมติว่าในตัวของ Delivery ที่เราจะยิงออกไปว่าเราจะกระจายอะไรมากขึ้น เราก็จะทำในส่วนของการโฆษณา support เพื่อให้คนรู้ว่าเรามีการส่ง Delivery ถึง
โฆษณาด้วยอะไรฮะ
น่าจะเป็นในตัวของ magazine ตัวมากกว่าครับ
แล้วก็เราจะทำขยายพื้นที่ที่ส่งเองจนถึงทองหล่อครับ แต่ตอนนี้เราแจกโบรชัวร์แค่แถวอโศกใช่ไหมครับตอนนี้เดี๋ยวโบรชัวร์ล็อตใหม่นี้เราจะแจกไปเลยสุขุมวิทเลยไปถึงจนถึงซอยทองหล่อครับ
เราพยายามเข้าห้างด้วยเพราะ
เข้า food court คือตอนนี้เป็นแผนที่เราจะเข้า food court เพราะใช้ต้นทุนน้อย
คือหมายถึงว่าคุณไปประจำหรือว่าไปตามเทศกาลทีนึง
แยกเป็นสองส่วนครับอาจารย์ ก็คือถ้างานอาหารเข้าไปชุดหนึ่ง
นานๆทีนึง
งานอีเวนต์อันหนึ่ง
ใช่ครับอาจารย์แล้วเป็น food court ประจำอีกส่วนหนึ่ง
งานประจำจะเข้าไหม
เข้าครับ
เข้าเมื่อไหร่ครับ
แปลว่าคาดว่าจะเมื่อไหร่เลยใช่ไหม
เมื่อไหร่จะได้ไปเพราะว่าไปประจำ
ได้นี่เป็นเอ็มโพเรียมตอนนี้พารากอนยังรอคิวอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณเลิกที่อโศกคุณไปทำที่เอ็มโพเรียมกับพารากอนก็ได้เลยนี่
แต่เราอยากมีร้าน master สักร้านหนึ่งด้วยครับอาจารย์ถ้ามีโอกาสแก้โจทย์ตรงนี้ได้ ถ้าเข้าไปในห้างแล้วเป็นร้านที่ full ร้านปกติอย่างนี้มันก็อยากไป
มาเรียกได้ว่าเป็นการมองไปข้างหน้าอีกก้าวของ Wok My Way ครับ เพราะถ้าสามารถเข้าห้างได้ ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ มาดูสรุปกลยุทธ์พิชิตเป้าหมายทั้ง 5 ข้อของ Wok My Way แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าคืนนี้ Wok My Way จะสามารถตีแตกได้หรือไม่
SME ตีแตกนะครับ Wok My Way ครับ วันนี้ก็คงจะรู้กันอย่างเต็มที่เลย ตอนนี้รอผลแล้วว่าจะแตกหรือไม่แตก แต่ข้างหลังนี่โอ้โห มั่นใจสูงมาก ส่งเสียงเพื่อที่จะให้กำลังใจ
ลักษณะเหมือนมาเชียร์นักร้องไม่มีป้ายไฟ
กลุ่มข้างหลังนี่จะอยู่ในร้านบ้างหรือเปล่าฮะ
อยู่ครับ
อยู่ด้วย ไปที่ร้านเจอกลุ่มนี้ตลอดไหม อยู่ตลอดเลย เป็นใครกันใครทำหน้าที่อะไรกันบ้าง อันนี้อ๋อนี่พี่สาวอ๋อพี่สาวอยู่ พี่สาวแล้วนี่นะฮะนี่
อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ
เพื่อน love หรือเปล่าไม่รู้
เพื่อน love
เพื่อน love love เลยนะอ๋อนี่คือกำลังใจอันสำคัญเลย สาวๆมีใครอยากจะพูดอะไรเป็นพิเศษไหม มาเลยมาเลยมายืนนี่เลย มา โอเค
คือตั้งแต่ที่ดูอยู่ที่ทางบ้านนะคะ ชอบดูติดตามทุกวันศุกร์เลยอยากมาเจออาจารย์ธัญวัฒน์เป็นอย่างมาก
จ้า จ้า อยากจะดูใกล้ๆก็เชิญเลยนะฮะ
พอมาเจออาจารย์วันนี้รู้สึกว่าอาจารย์ใจดีกว่าที่ดูในรายการนะคะ
โอ้มาทิ้งมุกตรงนี้
จริง
แหม อ๋อ
เดี๋ยวก่อนคุณเป็นใครเนี่ย
นั่นสิ
คุณใครเนี่ยขอถามนิดนึงคุณใคร
ผมก็ฟังเขา ตอนนั้นก็พูดเรื่องตัวเองมากเลยเนี่ย
ผมอยากรู้
เกี่ยวข้องอะไรด้วยใช่ไหม
Who are you
ๆ เป็นแค่เพื่อนสนิทของภรรยาเจ้าของค่ะ
โอเคเจ้าของคนไหนแล้วมีต้อง
จ้ะ นี่คนนี้ค่ะ คุณวโรดมค่ะภรรยาคนนี้ค่ะภรรยาคนนี้
ดม คนนี้อาจารย์ไม่เวลาพูดกันจะพูดไงที่รักหรือ my dear my love honey
นี่ คุยกันเรียกว่าอะไรฮะ
ที่รักค่ะ
ที่รัก
ที่รักเรียกที่รักเหรอไหนลองเรียกที่รักดิ ไม่จริง
ไม่จริงอ้าวไม่จริงอ้าว
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจสตรี มันลึกล้ำเหลือกำหนดจริงป่ะเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
เขามีที่รักเป็นบางเวลาอาจารย์
วโรดมพี่เอ๋ย
งั้นก็มารอผลเลยนะฮะเอาเสียงแรกคุณบอสเชิญครับ
ทั้งสี่ท่านนะครับผมเคยมีความฝันแบบนี้แต่ว่าผมไม่ได้ทำ ร้านแบบนี้ แต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ย Wok My Way ต้องศึกษา นิสัยคนไทยมากกว่านี้ คนไทยเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวในระดับหนึ่ง แต่คนไทยก็ยังไม่ลืมข้าวหรอกครับ ผม <coughs> มองว่าข้าวก็ยังเป็นส่วนสำคัญของคนไทยเหมือนกัน อาจจะโดนอาจารย์ซักถามมากจนมีความรู้สึก เกรงอึดอัดไปหมดแต่ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณเอากลับไปคิดแล้วคุณก็มองดูว่าจุดแข็งของธุรกิจคุณอยู่ที่ตรงไหนผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งคุณอาจจะเป็น เจ้าธุรกิจในเรื่องของจานร้อนของก๋วยเตี๋ยวในเมืองไทยก็ได้ครับ
โอ้โห
ครับ
คุณโบ๊ทครับส่วนตัวคุณให้แตกหรือไม่แตกครับ
ผมให้ แตกครับ
แตกนะครับโอ้ โอ้ย รู้หรือไม่ว่าตั้งแต่คุณเริ่มพูดเนี่ยแม้กระทั่งผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเนี่ยขาเขอผมก็แบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยดูแล้วไม่มีทางว่าจะให้แตกเลยแล้วให้แตกด้วยเหตุประเด็นใดครับ
ผมเห็นถึงความมุ่งมั่นของคนครับทั้งสี่ท่าน วันนี้อาจจะ ยังไม่มีความพร้อมในธุรกิจนี้มาก แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเขาจับทิศทางได้เขาสามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้
กลับเข้าสู่โลกแห่งความจริงสามท่านเราต้องการสองเสียงที่แตก เราจะเริ่มจากใครดี ไปทางผู้หญิงก่อนดีกว่า คุณเบียวเชิญเลยครับ
จริงๆ ธุรกิจนี้คือมา SME เนี่ยดูแล้วก็เป็น ขายก๋วยเตี๋ยวนะ ขายก๋วยเตี๋ยวผัด ซึ่งมันก็เป็นของที่เรียกว่าเป็น basic ไม่ได้เป็นธุรกิจที่มีความซับซ้อนนะคะ เหมียวคิดว่าสิ่งที่ทำมาปีหนึ่งแล้วคืนทุนแล้วนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ซึ่งก็ถือว่าเร็วมาก นะคะ แล้วก็location ที่เลือกตัดสินใจเลือกอโศกก็คิดว่ามองถูก เพราะกลุ่มคนทำงานตรงนั้นต้องการทานเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า concept เนี้ยความที่เคยทานมาจากเมืองนอกแล้วหลายประเทศ ผ่านร้านไอ้ขายอย่างนี้ที่ไหนคือคนแน่นเอียดหมด นะคะ แต่ว่าเขามีโต๊ะนิดหน่อย ถึงบอกว่าอาจจะต้องพิจารณา นิดนึงไหม ว่าเราขายความเร็วอยู่ใช่ไหมคะ ความหลากหลายที่จะเพิ่มเนี่ยอย่าไปเพิ่มมากเพราะเพิ่มมากเนี่ยเร็วมันจะไม่ได้ละที่ก็มีจำกัดเนาะ ตรงนี้ค่ะต้อง balance ดี แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เพิ่มเลยนะ ต้องมีแต่ไอ้เลือกที่จะเพิ่มก็ขอให้มันสำคัญที่จะเพิ่ม แล้วก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้เรื่อง traffic ที่เข้ามาในร้าน ในเมื่อที่อโศกเนี่ย ที่จำกัดมาก จะทำยังไงให้คนมาอยู่ในร้านได้เยอะที่สุด ในเวลาหนึ่งหนึ่งแล้วออกไปได้เร็วที่สุดอันนั้นน่าสำคัญมาก ส่วนเรื่อง Delivery ทำได้แต่คิดว่า ถ้าจะทำมันน่าจะ อย่ามารบกวนในร้านมากอะ เพราะร้านขายความเร็วอยู่ใช่ป่ะคะ ใช่ไหมคะแล้วเราจะเลือก Delivery เฉพาะช่วงก็ไม่ได้ แต่ Delivery ช่วงกลางคืนตามออฟฟิศแถวอโศกนี่มากมายมหาศาลอะเพราะอยู่กันเย็นมาก แต่ว่าอย่าไปผูกให้มันไกลแบบ scope ใหญ่จนไปถึงทองหล่อเอกมัยน่ะพี่คิดว่าด้วย resource ที่มี จำนวนคนกับเตาที่มีที่ร้านและพื้นที่ที่จำกัดที่อโศกอ่ะ มันเยอะไป
จบ แล้วเราก็หวังเสียงจากเสียงผู้หญิงก่อนด้วยแล้วเราอยากจะให้แตกด้วย เริ่มต้นจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้นะบัดนี้ครับ แตกหรือไม่แตกครับ
แตกค่ะ
แตกนะครับ โอ้โห ไม่ทราบว่าป้ายไฟนี่หรือเปล่า ก็ตกลงประเด็นที่แตกอยากจะขีดเส้นใต้ตรงไหนครับ
มิวคิดว่าสิ่งที่น้องเขาทำมามันดีแล้วไงคะแต่มิวคิดว่าถ้าจะขยายอ่ะอาจจะต้องมีการออกแบบใหม่อ่ะ น่าจะยึดตาม fix location คือตามร้านมากกว่า delivery วัตถุประสงค์ที่บอกว่าจะได้เงินตรงนี้มาได้รายได้เพิ่มขึ้นเหมียวก็คิดว่าทำได้อะ
โอเค เสียงแรกคะแนนแรกแตกไปแล้วเรียบร้อย เหลืออีกสองหนุ่มนะฮะ ไม่ต้องตกใจต้องการเสียงใดเสียงหนึ่งที่แตกพอแล้ว แล้วก็ข้ามคนกลางไปก่อน อันตรายมาก อันนั้นไม่เป็นเสียงสุดท้ายแล้วกัน คุณวรบก่อนดีกว่าครับเชิญครับ
Wok My Way นะครับเป็นธุรกิจอาหารนะครับที่เน้นความหลากหลาย แล้วก็เวลาในการทำที่รวดเร็ว ในคอนเซปต์นี้จริงๆ ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ คราวนี้พอกลับมาดูที่กลยุทธ์ของเรานะครับ กลยุทธ์ของเราเนี่ยเป็นการเพิ่มทุกอย่างเลย เราไม่ได้ลดอะไรเลย เพราะฉะนั้นพอกลับมาที่เรื่องของต้นทุนทั้งหมดเนี่ยเพิ่มนี่คือเงิน ลดนี่คือลด เงินที่จะต้องลงทุน ในเรื่องของทุนที่มีในเรื่องของคนที่มาวัตถุดิบที่มา Delivery จะเป็นยังไง มันเป็นการเพิ่มอย่างเดียวไง แต่ว่าเหตุผลที่มา support เนี่ยมันยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของข้อมูลจริง ๆ แล้วกลยุทธ์เนี่ยจะต้องทำข้อมูลหรือทำการบ้านให้มาก เพราะว่าสิ่งที่เราโตแล้วเราจะชนะคนอื่น คือเรื่องของข้อมูล รสชาติ จุดยืน ตอนนี้เราอย่าลืมพวกนี้ เรากำลังจะเริ่มลืม ผมต้องดึงกลับมาว่าอย่าลืมนะ ไม่งั้นจะหลุดกันไปหมดครับ
ครับจบเอาละฮะลุ้นแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคะแนนนี้แตกก็สบายละคนกลางก็ยังไงก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ คะแนนสำคัญครับ แตกหรือไม่แตกครับ คุณมรครับ
ไม่แตกครับ
เอา อีกหนึ่งเสียงเข้าเสียงสำคัญเลย เสียงนี้อาจจะเป็นเสียงที่ดูแล้วโหดร้าย ดูแล้วน่ากลัว แต่ตอนจบตอนนี้จะเป็นอย่างไร
นั่นนะสิครับ ตอนจบของค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร ขาโหดจะให้แตกหรือไม่ ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
ช่วงคลินิก SME
ผมเพิ่งเปิดบริษัทเล็กๆมาเพียงไม่กี่ปี สนใจที่จะเช่าซื้อเครื่องจักรมาใช้งานในบริษัทหลายเครื่อง อยากทราบว่าบริษัทต้องดำเนินธุรกิจมาแล้วกี่ปีถึงจะสามารถกู้ได้ และระยะเวลาในการกู้ต่ำสุดกี่เดือนครับ
หากท่านต้องการใช้บริการเช่าซื้อเครื่องจักร ผู้ขอเช่าซื้อไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลประเภทบริษัทจำกัด หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบุคคลธรรมดาที่ประกอบธุรกิจ สามารถยื่นขอเช่าซื้อได้ โดยที่ควรจะมีการเปิดกิจการมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี ส่วนระยะเวลาในการเช่าซื้อจะเริ่มตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี โดยชำระเป็นรายเดือนในจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนครับ
เพียงเท่านี้คุณก็สามารถขอสินเชื่อได้แล้วล่ะครับ